เชื่อไหมครับว่า เรื่องการขุดคอคอดกระ ไม่ใช่เพิ่งมาพูดกันในยุคเรา แต่มันเป็นความฝันที่ตกทอดกันมานานกว่า 300 ปีแล้ว ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช จนมาถึงยุคล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ที่ทรงเล็งเห็นว่า หากเรามีเส้นทางลัดเชื่อมสองมหาสมุทร ไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางการค้าที่โลกต้องสยบ แต่คำถามที่น่าสงสัยที่สุดคือ ในเมื่อมันดีขนาดนี้ทำไมผ่านไป100กว่าปี เราถึงยังไม่ได้เริ่มขุดดินสักก้อนเดียว เป็นเพราะเราไม่มีงบประมาณ หรือเพราะเทคโนโลยีสมัยนั้นยังไม่ถึง คำตอบคือ ไม่ใช่ทั้งสองอย่างครับ ความลับที่แท้จริงที่ทำให้โปรเจกต์นี้ถูกพับเก็บไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า คือเกมการเมืองโลกที่ซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ มหาอำนาจในยุคนั้นไม่ได้ต้องการให้เรามีอำนาจเหนือเส้นทางเดินเรือ พวกเขาต้องการให้เราเป็นแค่ทางผ่านที่ควบคุมได้ง่ายเท่านั้น แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้ในปี 2569 นี้ ยักษ์ใหญ่อย่างจีน ถึงยอมกลับมาเคาะประตูบ้านเราอีกครั้ง พร้อมข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธ เตรียมพบกับคำตอบในส่วนต่อไป เพราะมันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของพี่น้องชาวใต้โดยตรง คุณเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า แผ่นดินที่แยกจากกัน ใจคนก็อาจจะแยกตามไหมครับ นี่คือฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนฝ่ายความมั่นคงไทยมาตลอดหลายทศวรรษ เมื่อเราพูดถึงการผ่าแผ่นดินภาคใต้ ลองจินตนาการดูนะครับ หากวันหนึ่งมีร่องน้ำขนาดมหึมา หรือเส้นทางรถไฟและถนนที่กั้นขวางแผ่นดินแม่ไว้อย่างถาวร มันจะกลายเป็นกำแพงทางใจของพี่น้องใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยหรือไม่ เราไม่ได้กำลังคุยกันแค่เรื่องการขนส่งสินค้า แต่เรากำลังคุยเรื่องหัวใจของคนไทยด้วยกันครับ นักวิเคราะห์บางคนเตือนว่า นี่อาจกลายเป็นสัญลักษณ์ของการตัดขาดในเชิงจิตวิทยา ซึ่งกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบอาจนำไปใช้เป็นเครื่องมือ สร้างกระแสเพื่อแบ่งแยกดินแดนให้รุนแรงกว่าเดิม ในขณะที่คนในกรุงเทพฝันถึงตัวเลข GDP ที่พุ่งสูง แต่คนในพื้นที่ล่ะ พวกเขาฝันถึงอะไร เขาต้องการห้างสรรพสินค้าที่ทันสมัย หรือเขาแค่ต้องการให้ลูกหลานไปโรงเรียนได้อย่างปลอดภัย โดยไม่ต้องระแวงเสียงระเบิด ความมั่งคั่งมหาศาลจะมีความหมายอะไร ถ้าแผ่นดินของเราต้องเผชิญกับไฟสงครามที่ไม่ยอมมอดดับ นี่คือจุดที่เราต้องหยุดคิดอย่างหนักครับ ว่าเงินหมื่นล้านแสนล้านที่กำลังจะไหลเข้าประเทศนั้น มันคือกำไรจริง ๆ หรือมันคือค่าจ้างที่เราต้องแลกด้วยความสงบสุขของชาติกันแน่ แต่ก่อนที่คุณจะถอดใจ เราต้องมาดูอีกด้านหนึ่งของเหรียญครับ เพราะในส่วนต่อไปเราจะไปดูตัวเลขกำไรที่รัฐบาลอ้างว่า มันจะเปลี่ยนประเทศไทยให้เป็นสิงคโปร์แห่งที่สอง ประเทศไทยจะกลายเป็นสิงคโปร์แห่งที่สอง ประโยคนี้ฟังดูหอมหวานใช่ไหมครับ รัฐบาลประเมินว่าโครงการ Landbridge ปี 2569 นี้ จะสร้าง GDP ให้พุ่งสูงขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์ สร้างงานนับแสนตำแหน่ง และดึงเม็ดเงินจากทั่วโลกให้ไหลเข้าสู่ภาคใต้ของเราอย่างไม่ขาดสาย แต่เดี๋ยวก่อนครับ ตัวเลขสวยหรูเหล่านี้คือความจริง หรือแค่ภาพลวงตาที่ใช้หลอกล่อให้เรายอมรับโครงการ ลองคิดดูนะครับ ถ้าการเดินเรือผ่านไทยประหยัดเวลาได้เพียง 2-3 วัน เมื่อเทียบกับการผ่านสิงคโปร์ แต่มันต้องแลกกับค่าธรรมเนียมมหาศาล และความยุ่งยากในการขนถ่ายสินค้าขึ้นลงจากเรือสู่รถไฟ สายเดินเรือระดับโลกเขาจะเลือกเราจริง ๆ เหรอ สิงคโปร์ไม่ได้มีดีแค่ที่ตั้ง แต่เขามีระบบนิเวศทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แล้วไทยเราล่ะครับ เราพร้อมแค่ไหนที่จะไปแข่งกับยักษ์ใหญ่ที่ยืนหนึ่งมานานหลายทศวรรษ นักเศรษฐศาสตร์บางคนเตือนว่า นี่อาจเป็นโครงการช้างเผือกที่กินเงินภาษีของเราไปมหาศาล แต่ได้ผลตอบแทนที่ไม่คุ้มค่า และสุดท้ายอาจจบลงด้วยกับดักหนี้ที่เราต้องแบกรับไปอีกหลายชั่วอายุคน
ความรวยที่เขาฉายภาพให้เราเห็น อาจเป็นเพียงเศษเนื้อที่เขาทิ้งไว้ให้ ในขณะที่เนื้อชิ้นปลามันตกไปอยู่ในมือของนักลงทุนต่างชาติเกือบทั้งหมด และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่แค่เรื่องเงินครับ แต่คือใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของกุญแจสำคัญในบ้านของเรา เตรียมตัวให้พร้อม เพราะในส่วนต่อไปเราจะไปดูบทเรียนราคาแพงจากเพื่อนบ้าน ที่เคยฝันหวานแบบเรา แต่กลับต้องเสียดินแดนและอำนาจให้กับมหาอำนาจ เพราะเงินหนี้เพียงก้อนเดียว คุณเคยได้ยินชื่อท่าเรือแฮมบันโตตาในศรีลังกาไหมครับ นี่คือฝันร้ายที่เป็นความจริงศรีลังกาเคยฝันหวานว่าจะเป็นศูนย์กลางการเดินเรือเหมือนที่เรากำลังฝัน พวกเขาขอยืมเงินมหาศาลจากมหาอำนาจมาสร้างท่าเรือที่ทันสมัยที่สุด แต่สุดท้ายผลกำไรกลับไม่เป็นไปตามเป้า แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ เมื่อไม่มีเงินจ่ายหนี้ พวกเขาต้องยอมเซ็นสัญญายกท่าเรือและที่ดินโดยรอบให้ต่างชาติเช่าเป็นเวลา 99 ปี นี่ไม่ใช่แค่การเสียโอกาสทางเศรษฐกิจ แต่มันคือการเสียอธิปไตยบนแผ่นดินตัวเองไปเกือบศตวรรษ ย้อนกลับมาที่โครงการ Landbridge ของไทยในปี 2569 นี้ ใครจะเป็นคนจ่ายเงินล้านล้านบาทนี้ครับ ถ้าไม่ใช่เงินภาษีของเรา ก็ต้องเป็นเงินกู้จากต่างชาติ คำถามที่น่าขนลุกคือ ถ้าวันหนึ่งการเดินเรือโลกเปลี่ยนทิศทาง หรือโครงการนี้ไม่ได้ทำกำไรอย่างที่วาดฝันไว้ เราจะมีปัญญาจ่ายหนี้มหาศาลนี้ไหม หรือเราจะต้องยอมยกประตูบ้านภาคใต้ของเราให้ใครบางคนเข้ามาครอบครองแทน ประวัติศาสตร์มักจะซ้ำรอยสำหรับคนที่ประมาท ในขณะที่เรามัวแต่ตื่นเต้นกับโครงการใหม่ มหาอำนาจอาจจะกำลังเตรียมกรงขังหนี้ไว้รอเราอยู่แล้วก็ได้ แต่ความเสี่ยงเรื่องเงินยังเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นครับ เพราะในส่วนต่อไปเราจะไปดูความลับที่ซ่อนอยู่ใต้ทะเลและขุนเขา นั่นคือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่อาจทำลายรายได้หลักของคนไทยไปตลอดกาล ทำไมจู่ๆคำว่าคลองไทยถึงถูกแทนที่ด้วยคำว่า Landbridge ในปี 2569 นี้ครับ บางคนบอกว่านี่คือทางออกที่ฉลาดกว่า เพราะไม่ต้องขุดดินให้แผ่นดินแยก และไม่ต้องเผชิญกับแรงต้านเรื่องความมั่นคงมากนัก แต่ความจริงมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ หรือครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าเป็นคลอง เรือสินค้าขนาดมหึมาแค่แล่นผ่านไปเฉยๆ แต่ถ้าเป็นแลนด์บริดจ์เรือต้องมาจอดที่ท่าเรือ ยกตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นรถไฟ วิ่งข้ามฝั่งไปอีกทาง แล้วยกตู้ลงเรืออีกลำ คุณเห็นภาพความยุ่งยากไหมครับ ในโลกของการขนส่ง เวลาคือเงิน และการยกสินค้าคือต้นทุน ถ้าแลนด์บริดจ์ช่วยประหยัดเวลาได้ไม่กี่วัน แต่ต้องแลกกับการทำที่ซับซ้อนและต้นทุนที่สูงขึ้น สุดท้ายแล้วมันจะดึงดูดใจเรือสินค้าได้จริง หรือจะเป็นเพียงแค่โครงการแก้ขัด ที่ทำออกมาเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการเมืองเท่านั้น รัฐบาลอ้างว่านี่คือเทคโนโลยีระดับโลกที่จะทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ แต่ในสายตาของนักธุรกิจเดินเรือระดับโลก เขามองว่านี่คือนวัตกรรมหรือแค่ภาระกันแน่ และที่น่ากังวลที่สุด โครงการขนาดใหญ่แบบนี้จะกลืนกินทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามของภาคใต้ของเราไปมากแค่ไหน เตรียมพบกับคำตอบที่น่าสะเทือนใจในส่วนต่อไป เพราะเราจะไปดูมรดกทางธรรมชาติที่อาจต้องสูญเสียไปตลอดกาลเพื่อแลกกับเส้นทางสายนี้ ลองหลับตาแล้วนึกถึงภาพน้ำทะเลสีครามของฝั่งอันดามัน หรือหาดทรายขาวละเอียดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาเยือนภาคใต้ของเรา นี่คือขุมทรัพย์ที่ธรรมชาติมอบให้เรามาฟรีๆครับ และเป็นแหล่งรายได้เลี้ยงปากท้องของคนไทยนับล้านคนมาหลายชั่วอายุคน แต่ถ้าโครงการ Landbridge หรือการขุดคลองเกิดขึ้นจริง ๆ ภาพเหล่านี้อาจเป็นเพียงตำนานให้เราเล่าให้ลูกหลานฟังครับ การก่อสร้างท่าเรือขนาดมหึมาและการขุดหลอกร่องน้ำลึก จะทำให้ระบบนิเวศใต้ทะเลพังทลายในพริบตา ปะการังที่ใช้เวลาเติบโตนับร้อยปี จะถูกทับถมด้วยตะกอนดิน สัตว์ทะเลที่เคยสวยงามจะหายไป และน้ำทะเลที่เคยใสสะอาด จะเต็มไปด้วยคราบน้ำมันจากเรือบรรทุกสินค้าขนาดยักษ์
เรากำลังจะฆ่าห่านทองคำเพื่อแลกกับเศษเงินจากค่าธรรมเนียมการเดินเรือจริงหรือ นักท่องเที่ยวที่มาไทย เขามาเพื่อดูความงาม ไม่ได้มาเพื่อดูท่าเรืออุตสาหกรรม ถ้าสวรรค์ของนักท่องเที่ยวถูกเปลี่ยนเป็นโรงงานและลานคอนเทนเนอร์ แล้วคนทำงานท่องเที่ยวในพื้นที่ล่ะครับ เขาจะไปทำอะไร นี่คือการตัดสินใจที่ย้อนกลับไม่ได้ครับ เพราะธรรมชาติไม่ใช่สิ่งที่เงินหมื่นล้านจะซื้อกลับคืนมาได้ในวันเดียว แต่คุณรู้ไหมครับว่า ในขณะที่เรากำลังถกเถียงกันเรื่องสิ่งแวดล้อม เพื่อนบ้านที่อยู่ห่างออกไปอย่างสิงคโปร์เขากลับไม่ได้อยู่เฉยๆ เขากำลังเตรียมหมัดเด็ดอะไรบางอย่าง เพื่อรักษาตำแหน่งเบอร์หนึ่งของเขาไว้ และหมัดเด็ดนั้นอาจทำให้โครงการของไทยกลายเป็นหมันไปเลยก็ได้ ในขณะที่เรากำลังถกเถียงกันว่า จะขุดหรือไม่ขุด หรือจะสร้างแลนด์บริดจ์ดีไหม คุณคิดจริงๆเหรอครับว่า สิงคโปร์ยักษ์ใหญ่ที่ครองเบอร์หนึ่งด้านการเดินเรือมานับทศวรรษ จะนั่งดูเราอยู่เฉยๆ คำตอบคือ ไม่มีทางครับ สิงคโปร์ไม่ได้มีดีแค่ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่สิ่งที่ทำให้เขายังคงเป็นราชา คือการพัฒนาที่ไม่เคยหยุดนิ่ง คุณรู้ไหมครับว่า ตอนนี้เขากำลังทุ่มเงินมหาศาล สร้างท่าเรือตูอาส ท่าเรืออัตโนมัติที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งใช้ AI และหุ่นยนต์ทำงานเกือบทั้งหมด นี่คือหมัดเด็ดครับ เพราะต่อให้ไทยประหยัดเวลาเดินทางได้ 2 วัน แต่ถ้าสิงคโปร์สามารถขนถ่ายสินค้าได้เร็วกว่า มีระบบภาษีที่จูงใจกว่า และมีพันธมิตรที่เหนียวแน่นกว่า เรือเดินเรือระดับโลก เขาก็ยังจะเลือกสิงคโปร์อยู่ดี คำถามที่น่าเจ็บปวดคือ เรากำลังวิ่งตามหลังคนที่กำลังบินอยู่หรือเปล่า นักวิเคราะห์บางคนเตือนว่า สิงคโปร์อาจใช้กลยุทธ์ ลดราคา หรือเพิ่มสิทธิพิเศษ เพื่อสกัดโครงการของไทยให้กลายเป็นหมัน ตั้งแต่ยังไม่เริ่มก่อสร้างด้วยซ้ำแล้วไทยเรามีอะไรไปสู้ครับ ความฝันอย่างเดียวคงไม่พอ และที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่านั้น สิงคโปร์ไม่ได้เพียงแค่คู่แข่งทางธุรกิจ แต่เขายังมีพันธมิตรล่องหนที่อาจขัดขวางเราในระดับสากลอีกด้วย ความลับของพันธมิตรเหล่านี้คืออะไร และทำไมมันถึงทำให้รัฐบาลไทยต้องกุมขมับ เตรียมพบกับคำตอบในส่วนต่อไป นอกจากเรื่องตู้คอนเทนเนอร์และรถไฟแล้ว คุณรู้ไหมครับว่ามีความลับอีกอย่างหนึ่งที่มหาอำนาจไม่เคยพูดออกสื่อ นั่นคือเรื่องของกองเรือดำน้ำครับ ทำไมความลึกของคลองไทย หรือร่องน้ำในโครงการ Landbridge ถึงสำคัญนัก เพราะในโลกยุทธศาสตร์ ใครที่คุมเส้นทางผ่านของนักรบเงาเหล่านี้ได้ คนนั้นคือผู้คุมเกมใต้สมุทร ลองคิดดูนะครับ ถ้าเรือดำน้ำของมหาอำนาจสามารถใช้เส้นทางลัดผ่านไทย เพื่อเคลื่อนกำลังพลระหว่างมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกได้ โดยไม่ต้องอ้อมสิงคโปร์ มันจะเปลี่ยนดุลอำนาจของโลกไปขนาดไหน นี่คือเหตุผลที่โครงการนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่มันคือหมากรุกยุทธศาสตร์ที่มีชีวิตคนไทยเป็นเดิมพัน มหาอำนาจฝั่งหนึ่งอาจจะอยากให้เราสร้าง เพื่อใช้เป็นทางลัดทางทหาร ในขณะที่อีกฝั่งอาจจะพยายามขัดขวางทุกวิถีทาง เพราะกลัวจะเสียเปรียบเชิงภูมิรัฐศาสตร์ แล้วประเทศไทยล่ะครับ เราจะกลายเป็นฐานลับๆของใครบางคนโดยที่เราไม่เต็มใจหรือเปล่า บทเรียนจากอิหร่านเตือนเราว่า ในโลกยุคใหม่ เป้าหมายที่มองเห็นได้ คือเป้าหมายที่ถูกทำลายได้ง่ายที่สุด ดังนั้นสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำต่างหากคือพลังที่แท้จริง แต่ก่อนที่เราจะกังวลเรื่องสงคราม เราต้องกลับมาดูเรื่องคนครับ เพราะโครงการระดับแสนล้านนี้จะมีความหมายอะไร ถ้าคนในพื้นที่ไม่ยอมรับ ในส่วนต่อไปเราจะไปฟังเสียงสะท้อนจากชาวบ้านที่อาจจะถูกเวนคืนที่ดิน พวกเขาพร้อมจะสละบ้านเพื่อชาติจริงหรือ
ในขณะที่นักการเมืองและมหาอำนาจกำลังคุยกันเรื่องยุทธศาสตร์ระดับโลก มีเสียงเล็กๆ เสียงหนึ่งที่มักจะถูกกลบหายไปเสมอ นั่นคือเสียงของชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนแผ่นดินที่จะถูกขุด หรือแผ่นดินที่แลนด์บริดจ์จะลากผ่านครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าวันนี้มีคนเดินมาเคาะประตูบ้านคุณ แล้วบอกว่าคุณต้องย้ายออกไป เพราะประเทศต้องการสร้างท่าเรือ คุณจะรู้สึกอย่างไร สำหรับชาวบ้านหลายคนในภาคใต้ แผ่นดินนี้ไม่ใช่แค่ที่ดิน แต่มันคือมรดกจากบรรพบุรุษ คือสวนยางที่หล่อเลี้ยงครอบครัวมาหลายรุ่น และคือวิถีชีวิตชาวประมงที่ผูกพันกับท้องทะเลมาทั้งชีวิต จริงอยู่ที่รัฐบาลสัญญาว่าจะให้เงินชดเชยมหาศาล แต่เงินเหล่านั้นจะซื้อความทรงจำกลับคืนมาได้ไหม ชาวบ้านบางส่วนมองว่าโครงการนี้คือความหวังที่จะช่วยให้ลูกหลานมีงานทำในบ้านเกิด ไม่ต้องย้ายไปทำงานที่กรุงเทพ แต่ในขณะเดียวกัน อีกหลายส่วนก็กังวลว่าพวกเขาจะกลายเป็นคนพลัดถิ่นในแผ่นดินตัวเอง และไม่สามารถเข้าถึงความมั่งคั่งที่รัฐบาลสัญญาไว้ได้จริง เราจะยอมสละบ้านเพื่อชาติจริงหรือ หรือชาติที่ว่านั้นมีที่ว่างสำหรับพวกเราอยู่ตรงไหน นี่คือความขัดแย้งที่เจ็บปวดที่สุดในหัวใจของโครงการระดับแสนล้านครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่า นอกจากการต่อสู้ทางใจของชาวบ้านแล้ว ยังมีการต่อสู้ทางยุทธวิธีที่กองทัพไทยกำลังซุ่มเงียบ เพื่อเตรียมรับมือกับภัยคุกคามที่มองไม่เห็น ความลับของแผนตั้งรับนี้คืออะไร และทำไมมันถึงเกี่ยวข้องกับการมีอยู่ของอธิปไตยไทย เตรียมพบกับคำตอบในส่วนต่อไปครับ คำถามที่ดังที่สุดในห้องประชุมความมั่นคงไม่ใช่เรื่องเงินครับ แต่เป็นคำถามที่ว่าเราจะคุมประตูบ้านเราได้จริงไหม กองทัพไทยไม่ได้มองแค่ภาพเรือสินค้าที่วิ่งผ่านไปมาครับ แต่พวกเขามองเห็นภัยคุกคามล่องหนที่อาจแฝงตัวมากับเทคโนโลยีระดับโลก หากมีโครงการขนาดมหึมาที่เชื่อมสองมหาสมุทร กองทัพต้องปรับตัวจากการใช้กำลังมาเป็นการใช้สมอง แผนยุทธศาสตร์ในปี 2566 นี้ คือการสร้างเกราะป้องกันดิจิทัลที่ครอบคลุมทุกตารางนิ้วของโครงการ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเรือทหารต่างชาติขอผ่านทางโดยอ้างว่าเป็นเรือสินค้า หรือมีการแอบติดตั้งอุปกรณ์สอดแนมใต้ท่าเรือ เราจะรู้ทันเขาไหม นี่คือเหตุผลที่กองทัพไทยพยายามผลักดันการใช้ซอฟต์แวร์ที่เราสร้างเอง เพื่อไม่ให้ใครถือกุญแจสำรองในบ้านของเรา เรากำลังพูดถึงระบบเซ็นเซอร์ใต้ทะเลลึก และโดรนเฝ้าระวังที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมง แต่ความจริงที่น่าขนลุกคือ ต่อให้เรามีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุด แต่ถ้าสมดุลอำนาจของโลกเปลี่ยนทิศ กองทัพไทยจะต้านทานแรงกดดันจากมหาอำนาจไหวจริง ๆ หรือ ชัยชนะที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่ปืนครับ แต่อยู่ที่ความลับทางการทูตที่จะทำให้โลกต้องพึ่งพาเรา จนไม่มีใครกล้าแตะต้องเรา เตรียมพบกับคำตอบที่คาดไม่ถึงในส่วนต่อไป เพราะเราจะไปดูว่าการทูตแบบล่องหนของไทย จะช่วยให้เรารอดพ้นจากพญามังกรและพญาอินทรีได้อย่างไร การทูตที่ไม่มีกองทัพหนุนหลังก็เหมือนดนตรีที่ไม่มีเครื่องดนตรี ประโยคนี้คือความจริงที่เจ็บปวดครับ แต่ไทยเราใช้มันเป็นบทเรียนครับ คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมประเทศเล็กๆ อย่างเรา ถึงสามารถรับมือกับทั้งพญามังกรและพญาอินทรีได้พร้อมกันบ้าง ความลับอยู่ที่ศิลปะของการคานอำนาจที่แยบยลที่สุดครับ ในขณะที่หลายประเทศถูกบีบให้เลือกข้างอย่างสุดโต่ง แต่ไทยเรากลับเลือกที่จะเป็นมิตรกับทุกคน ลองดูการจัดซื้ออาวุธของเราสิครับ เรามีทั้งรถถังจากจีน เครื่องบินรบจากอเมริกา และระบบป้องกันจากยุโรป นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความหลากหลายทางเทคนิคครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณทางการเมืองว่า เราจะไม่ยอมเป็นหมากในเกมของใครคนใดคนหนึ่ง
สิงคโปร์อาจจะรวยกว่าเรา แต่อำนาจต่อรองเชิงยุทธศาสตร์ของเรานั้นไม่เป็นรองใคร เพราะโลกใบนี้ยังต้องพึ่งพาจุดยุทธศาสตร์ของไทย และเราก็ใช้ความจำเป็นนี้ให้เป็นประโยชน์ที่สุด การทูตแบบไผ่ลู่ลมของไทยไม่ใช่การยอมจำนน แต่คือการปรับตัวเพื่อไม่ให้หักโค่นท่ามกลางพายุแห่งความขัดแย้ง แต่คำถามที่สำคัญที่สุดคือ ในยุคที่โลกกำลังแบ่งขั้วชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ไม้ตายนี้จะยังคงใช้ได้ผลไปอีกนานแค่ไหน ถ้าวันหนึ่งเราถูกบีบให้ต้องเลือกจริง ๆ เราจะรักษาความเป็นไทยไว้ได้ไหม เตรียมพบกับบทสรุปที่สำคัญที่สุด เพราะในส่วนต่อไป เราจะไปดูว่าคนรุ่นใหม่จะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ตัดสินอนาคตของมหากาพย์เรื่องนี้อย่างไร มาถึงตรงนี้ถึงเวลาที่เราต้องตอบคำถามที่ค้างใจตั้งแต่ต้นวิดีโอแล้วครับ ท่านประเทศไทยจะรวยมหาศาลหรือจะถูกแบ่งแยกกันแน่ คำตอบของความจริงที่เจ็บปวดคือ มันอาจเกิดขึ้นทั้งสองอย่างครับ หากเราก้าวพลาดเพียงก้าวเดียว ความมั่งคั่งมหาศาลจะกลายเป็นเพียงตัวเลขในบัญชีของมหาอำนาจ หากเรายังเป็นเพียงผู้ซื้อเทคโนโลยีและผู้รับจ้างในบ้านตัวเอง และความแบ่งแยกจะกลายเป็นแผลเป็นของแผ่นดิน หากเราสร้างทางผ่านที่ไร้ซึ่งหัวใจ และความเห็นใจคนในพื้นที่ แต่โปรดจำไว้นะครับ ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ใช่การมีของเล่นราคาแพง แต่คือการมีมือที่แข็งแรงพอจะถือกุญแจบ้านตัวเอง อนาคตของ Landbridge หรือคลองไทยในปี 2569 นี้ ไม่ได้ถูกตัดสินแค่ในห้องประชุมรัฐบาล แต่มันถูกตัดสินด้วยความรู้เท่าทัน และความรักชาติของพวกเราทุกคนที่ต้องช่วยกันตรวจสอบ และผลักดันให้โครงการนี้เป็นไปเพื่อคนไทยอย่างแท้จริง
เราต้องการความมั่งคั่งที่กินได้ และอธิปไตยที่จับต้องได้ ไม่ใช่แค่ภาพวาดสวยหรูบนกระดาษที่แลกมาด้วยความเสี่ยงของชาติ นี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายครับ และคำถามที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าเราจะสร้างหรือไม่สร้าง แต่คือเราพร้อมที่จะรับผิดชอบต่ออนาคตที่กำลังจะมาถึงนี้แล้วหรือยัง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการเดินทางยุทธศาสตร์ในครั้งนี้มาจนถึงวินาทีสุดท้ายครับ เรื่องราวของ Landbridge ไม่ใช่แค่เรื่องของรัฐบาลหรือมหาอำนาจ แต่มันคือเรื่องของอนาคตที่คุณและผมต้องร่วมกันออกแบบ ก่อนจากกันวันนี้ ผมมีคำถามหนึ่งที่อยากทิ้งไว้ให้คุณได้ลองขบคิด และแบ่งปันความคิดเห็นในคอมเมนต์ด้านล่างครับ หากวันนี้เราต้องเลือกระหว่างการซื้ออาวุธและเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดจากต่างประเทศ กับการยอมอดทนลงทุนสร้างนวัตกรรมที่ผลิตเองได้ในบ้านเรา คุณคิดว่าทางเลือกไหนจะทำให้ประเทศไทยมั่นคงและยั่งยืนกว่ากันในอีก 10 ปีข้างหน้า ผมรออ่านทุกความคิดเห็นของคุณอยู่นะครับ ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการเจาะลึกความลับความมั่นคงโลกในวิดีโอถัดไป และในวิดีโอหน้าเราจะไปดูว่าสงครามโดรนในตะวันออกกลางกำลังส่งสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างถึงกองทัพเรือไทย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ